สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์นะคะ ตัวนี้ ไลค์โพสต์คนไทยค่ะ เพื่อนๆท่านใดยอดไลค์น้อยๆอยากเพิ่มยอดไลค์นะคะ ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามมาได้เลย เป็นการเพิ่มยอดได้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันมานะคะ
เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้การล็อกอินผ่าน Google ก็สามารถสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้วค่ะ สามารถย้อนกลับกันได้เลย ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วค่ะ ได้บนสุดตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Instagram TikTok นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวบริการเองค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มยอดวิว เพิ่มรีวิว เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มกันเข้าดูไลฟ์สดสตรีมสด และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook กดไปที่ Facebook กันก่อนเลยค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ วันนี้เลือกเป็นหมวดหมู่ของเพิ่มไลค์คนไทยนะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มไลค์คนไทยมีถึง 3 หมวดหมู่นะคะ 1 2 และ 3 ตรงนี้เลย ขอเลือกเป็นตัวที่ 3 ตรงนี้นะคะ คนคนไทย บริการด้านในนะคะ มีถึง 2 บริการทั้ง Emoji และไลค์นะคะ ขอเลือกเป็น 7623 จะเป็นตัวไลค์คนคนไทยค่ะ จะเป็นตัวแดชบนตรงนี้เลย 1,000 ไลค์ในราคา 240 บาทเอง ในส่วนคำอธิบายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันได้ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ เงินยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยค่ะ ยอดเดินอยู่ที่ 2 นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไป 20 ค่ะ ในราคา 4 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในนี้หน้านี้นะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์เลยจะอยู่หน้านี้ทั้งหมด แต่ละออเดอร์จะมีรายละเอียดอยู่ด้วยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะ เสร็จสิ้นกันแล้วนะคะ ถือว่าไวมากๆเลยภายในไม่ถึง1นาทีเลยนะคะ
เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน QR code นะคะ สามารถกดเงินได้ตรงนี้เลยค่ะ ตัวสแกนจะขึ้นมาสามารถ สแกนและโอนเงินได้เงินจะเข้าทันทีเลยนะคะ ตัวอังเปา wallet ตรงนี้นะคะโบนัส 5% กันเลยชีเพตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวง่ายดายที่สุดเลยค่ะ มีTrueMoney Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในหน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย นะคะสามารถคลิกลิงก์ด้านขวามือตรงนี้ กดไปที่คำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้รับโบนัส 5% กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ พบปะปัญหาใดก็สามารถกดกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ สแกนไลน์และสามารถ คุยกับแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เป็นการคืนเงินกลับมานะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ยอดเงิน ก็สามารถดูแต่เลขบริการนี้กันได้เลยค่ะ ยอดเงินบางส่วนและยกเลิกทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลย ไปดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันค่ะ ในหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็อยากดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย
ในตอนนี้นะคะยอดไลค์จากโปรไฟล์คนไทยนะคะ ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KNKTH นะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ ไปเลือกใช้งานกันได้เลย การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากเลยด้วย ลองไปเลือกใช้งานเลือกดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ